ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมสวนลำไยนะครับ โอ้ที่ตอนนี้ลำไยกำลังดกมากเลยนะครับ ออกเต็มต้นเลยนะครับมาเดี๋ยว ไปชมเลยครับในต้นที่อยู่ด้านหลังผมนี่โอ้โหดกจริงๆเลยครับ นี่ครับช่วงนี้ลำไยกำลังที่จะออกนะครับ ออก มาแล้วผมว่าน่าจะ สุกมาแล้วนะครับเนี่ยครับโอ้โหลูกใหญ่ๆเลยนะครับดกจริงๆไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่เลยนะครับเนี่ย โอ้โห ลำไย ลูกใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่าหวานขนาดไหนนะครับ ครับ ครับลองชิมดูนะครับ เอาไปขายได้แล้วนะครับอย่างเงี้ยหวาน กรอบอร่อย เม็ดใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ต้นแม้แต่ต้นที่อยู่ด้านนอกนะครับอยู่ข้างถนนนี่ต้นเล็กๆแค่นี้นะครับเนี่ยโห นี่ก็ออก ลูกมา ดกเหมือนกันนะครับในลูกใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ครับ น่าปลูกจริงๆเลย เอามากินอีกสักลูกหนึ่ง โอ้หวานฉ่ำดีครับ ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหดกเต็มต้นเลยเนี่ย ต้องหาไม้มาค้ำนะครับ หาไม้มาค้ำ ยัน โอ้โห เต็มกิ่งเลยนะครับ ต้องค้ำยันไว้นะครับไม่งั้น เขาก็กลัวว่ากิ่งมันจะหักนะครับ ลูกใหญ่ๆ โอ้โหตอนนี้พร้อมที่จะตัดขายแล้วนะครับผมว่า โอ้ดกมากเลย นี่ครับลูกลำไย โอ้ เยอะจริงๆเลยครับตอนนี้ พร้อมที่จะตัดขายแล้วนะครับ ที่อยู่ในสวนนี่ปลูกมาแล้วคุณลุงบอกว่าปลูกมาประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับ ปีนี้ดกมาก ดกจริงๆ โอ้โห แล้วก็ต้นไม่ได้สูงนะครับต้นแบบ เตี้ยๆเนี่ยครับ ลำไยสามารถที่จะตัดลำไยไปขายได้เลยนะครับ นี่โหอันนี้ปล่อยให้เน่าไม่ได้ละ คือไม่มีคนมารับซื้อ คือช่วงนี้ มันก็คงจะต้องขายยากหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้อะไรนะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ โรคก็เยอะนะครับ ผมว่าจะขายอะไรตอนนี้เกษตรกรก็คงจะขายยากหน่อยนะครับ ก็จะปล่อยให้ทิ้งไว้อย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าถึงฤดู ผลไม้แล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับซื้อผลไม้ของเกษตรกรกินมั่งนะครับ จะได้มีรายได้ นำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับนี่ครับโอ้โห เยอะจริงๆลูกใหญ่ๆเลยนะครับ อยู่ในสวนนี่หลายต้นเลยนะครับนี่ดูที่ ต้นแต่ก่อนเขาก็ใช้สปริงเกอร์อยู่นะครับรถแต่ตอนนี้ก็เป็นต้นที่แตกกิ่งออกมา สามารถที่จะปีนป่ายเข้าไป ตัดเอาลูกลำไยได้เลยนะครับ โอ้โหเยอะจริงๆเลยครับท่านผู้ชม ในสวนนี่ ดูผมจะให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ โอ้โหเต็มสวนเลยนะครับนี่ ทุกกิ่ง มีหมด นะครับ โอ้ยังปลูก แก้วมังกรแซมด้วยนี่ครับอยู่ในระหว่างเส้นทางนี้นะครับแก้วมังกรแต่ว่าด้านข้างสองข้างก็ปลูกเป็น ต้นลำไยนะครับ โอ้โหนี่บอกว่าปลูกมาประมาณ6 ปีแล้วนะครับ ปีนี้ดกจริงๆนี่ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ สวน ตรงนี้เป็นบริเวณกว้างที่จะ ตัดแล้วก็มาเก็บโอ้โห โอ้เยอะจริงๆเลยครับ นี่ลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย ดูรสชาติ อันนี้ผมมากินลำไยอยู่ที่สวนเลยนะครับ โอ้โห หวานฉ่ำอร่อยมากนะครับกินแบบสดๆเลย ครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โห ทุกต้นนี่ดกมากเลยนะครับปีนี้ ดกจริงๆช่วยกันซื้อผลไม้ของเกษตรกรนะครับตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นลำไย ทุเรียน แก้วมังกรนะครับ ช่วยกันซื้อหน่อยนะครับ ช่วงนี้ รู้สึกว่าเกษตรกรก็ ถ้าไม่มีรายได้มาก็ ไม่รู้ว่าจะหาเงินไปใช้หนี้ที่ไหนนะครับธกส.ก็กู้มา ก็ช่วยเกษตรกรมั่งนะครับ ครับท่านผู้ชมลำไยต้นเล็กๆนี้ก็โอ้โห นี่ก็ ออกผลออกมาออกลูกมาแบบให้เราได้กินกันแบบ แค่นี้ก็กินอร่อยแล้วนะครับเนี่ย ต้นเล็กนิดเดียวเอง นะครับ นี่ครับโอ้โห พันธุ์อีดอนะครับลำไยของสวนคุณลุงนะครับ เยอะจริงๆคุณลุงก็ได้ตัดขายอยู่นะครับวันหนึ่งก็หลาย ร้อยโลนะครับ มันดกจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูด้านใน โอ้โหนี่ดงลำไยอีดอเลยนะครับเนี่ย ลูกใหญ่ๆก็มีเยอะแยะเลยนะครับ โอ้ ติดดินเลยอ้าวนี่ โอ้โห อยู่ติดดินเลยครับท่านผู้ชม จะกินแบบง่ายๆเลยเนี่ยเอา จะกินแบบไหน สนุกกินนะครับ ชาวสวน นี่ครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในเลยนะครับนี่ปลูกทั้งลำไย พันธุ์อีดอแล้วก็ปลูกทั้งแก้วมังกร โอ้โห ปลูก หลายอย่างผมว่าก็ดีนะครับ ได้อย่างได้อย่างหนึ่งขายได้ทุกอย่าง ในสวนแก้วมังกรบางสวนก็ปลูกแก้วมังกรแล้วก็ปลูกทุเรียน ด้วยนะครับ นี่โห ด้านในก็ดกเหมือนกันนะครับ นี่โอ้โห เต็มไปหมดเลย เยอะจริงๆนะครับ เอาลูกใหญ่ๆ กิน อร่อยเนื้อหวานๆฉ่ำๆเลยนะครับนี่ครับ เยอะแยะเต็มไปเลยเนี่ยอยู่ใกล้ๆเองหยิบได้ ง่าย ลูกนี้ลูกใหญ่ กินหวานอร่อย ท่านผู้ชมครับนั่งกินอย่างนี้เลยครับ นั่งกินลำไยแบบ โอ้ยอร่อยหวานฉ่ำ อยู่ในสวนเลยครับ เราหาลูกใหญ่ๆกิน โอ้สนุกกินแล้วครับ อิ่มแล้ว นี่ครับลำไยสวนลุงเบิ้มนะครับ ที่เป็นลำไยพันธุ์อีดอ โอ้โหหลายต้นมากเลยนะครับ โอ้
10 โลแล้วครับ
อันนี้ใส่ในตะกร้าเต็มตะกร้าเลยเนี่ยลุงเบิ้มกี่บาทนี่ทั้งหมดเนี่ย
100
100นี่กินเต็มที่เนี่ยลูกใหญ่
เอาให้กินจานก็ให้กิน
ๆครับเนี่ยพันธุ์อีดอ ลุงนี่ทั้งหมดนี่กี่ต้นนี่
350 ต้น
350 ต้นในสวนลุงเบิ้มนะครับ ลุงเบิ้มนะพันธุ์อีดอโอ้ยสะออนเด้อครับ
ตัดขายทุกวันแหละครับ
ครับนี่ครับลุงเบิ้มตัดขายทุกวัน
ส่งก็โลละ20
ส่งโลละ20ลุงเบิ้มถ้ามีคนสนใจอยากจะมาซื้อนี่ติดต่อลุงยังไงเนาะ
เบอร์โทรมีอยู่หน้านะครับ
อยู่ด้านหน้าบ่
ครับเขียนอยู่ป้าย
โอ้เขียนอยู่ป้ายนี่ด้านหน้านี่เห็นดกเลยนี่อยู่ด้านหน้านี่ นี่ครับถ้าสนใจอยากจะได้ลำไยของลำไยตาเบิ้มนะครับจิกเบอร์โทร 0898404900 นะครับ ติดต่อลุงเบิ้มตาเบิ้มท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อไปขายต่อนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับที่ผมพามาชมสวนลำไยนะครับโอ้โหอร่อยมากเลยขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีนะครับ